ใครใครก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารว่างหรือเป็นอาหารมื้อทานเลยก็ได้นะคะ นั่นคือเส้นหมี่ผัดผักกระเฉดค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมของเส้นหมี่ผัดผักกระเฉดนะคะ อย่างแรกคือเส้นหมี่ เราก็เอาไปชุ่ม แช่น้ำก่อนนะคะ ให้เส้นนุ่มเลยนะคะ แล้วค่อยสะเด็ดน้ำออก อันนี้เป็นผักกระเฉดนะคะ เด็ดยอดหรือตัวใบๆแล้วก็ก้านอ่อนๆเนี่ยไว้ กุ้งนะคะ วันนี้เราเป็นกุ้งขาวก็ล้างแกะเปลือกผ่าหลัง พริกชี้ฟ้าเหลือง พริกชี้ฟ้าแดง เป็นพริกขี้หนูนะคะ หรือถ้าชอบเผ็ดก็เป็นพริกขี้หนูสวนก็ได้นะคะ กระเทียมค่ะ น้ำปลาหรือถ้าไม่ทานน้ำปลาก็เป็นซีอิ๊วขาวได้เหมือนกันนะคะ น้ำตาลทราย กะปิ น้ำมันหอย สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มกับการตำเครื่องพริกของเราก่อนนะคะ ที่จะเอาไปผัด ก็คือมีกระเทียมนะคะ ตำไม่ต้องแหลกมาก เราก็พอบุบุก็ได้นะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าเหลือง ก็มีกลิ่นหอม ถ้าไม่ชอบเผ็ดเนี่ย ก็เอาเฉพาะ ตัวพริกนะคะ เอาเม็ดออก หรือจะใส่น้อยหน่อยก็ได้ อันนี้วันนี้เราทำเป็นรสจัดหน่อยเผ็ดหน่อย เราก็จะเติมพริกขี้หนูลงไปด้วยนะคะ ก็คือให้พอแหลกๆ อย่างที่บอกถ้าไม่ทานเผ็ดกันก็พริกนี่ก็ลดจำนวนลงได้ แล้วก็นี่อีกอันหนึ่งวันนี้เราใส่ ที่ดูแปลกไปหน่อย คือเราจะใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ แต่ว่า บางสูตรบางอะไรก็ไม่ได้ใส่ ก็เอาแค่ยีๆให้พอมีรสชาติมีกลิ่นเล็กๆ ไม่ต้องใส่เยอะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบอันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกเหมือนกันก็คือไม่ต้องใส่ก็ได้ ค่ะ เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปผัดตัวหมี่กันค่ะ ค่ะ เราก็พร้อมจะผัดตัว หมี่ผัดกระเฉดของเราแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ รอให้ร้อนหน่อยแล้วก็ เราก็จะใส่ นิดนึงแล้วเราก็จะใส่ตัว พริกกับกระเทียม ที่เราโขลกเอาไว้นะคะ ผัดให้ พอสุกนะคะ เดี๋ยวกลิ่นก็จะเริ่มออก ถ้าคุณผู้ชมชอบตัวมันกุ้งก็สามารถใส่เข้าไปได้นะคะ หลังจากขั้นตอนนี้ก็จะเพิ่มรสชาติเพิ่มสีสันไปนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่เราใส่แต่กุ้งอย่างเดียว อันนี้จะออกแนวเหมือนเวลาทาน ผัดผักกระเฉดกุ้ง ที่ผัดตามร้านน่ะนะคะ ก็จะมีกะปิผสมอยู่แต่เราคลุกเส้นลงไปด้วย ใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพื่อที่ มันจะได้ไม่เกาะติดกันอาจจะกระเด็นเล็กน้อย แล้วก็ผัดอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาตัว กุ้งของเรานะคะ ใส่ก่อน กุ้งนิดนึงแล้วก็ตามด้วยผักกระเฉดนะคะ ช่วงนี้อาจจะใส่น้ำได้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปรุงด้วย น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวนะคะ อย่างที่บอก แล้วก็ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวนะคะ เอ้ยขอโทษค่ะ น้ำมันหอยค่ะ พับตลบไปมาสักเล็กน้อยนะคะ พอเห็นผักเริ่มสลดก็เขี่ยไว้ข้างๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผักกระเฉดจะเหนียว เราก็เอาเส้นเนี้ยค่ะใส่ลงไปเลย ยีนะคะ ก็ใช้ตัวปลายตะหลิวเป็นตัวยี เพราะว่าเส้นเราจะได้ไม่ขาด อาจจะยียากนิดนึงยีให้ เข้ากันหน่อย แล้วก็ อย่างที่บอกถ้าเรามีมันกุ้งก็ใส่ หรือถ้าชอบสีสันเพิ่มก็ใส่ตัว ซีอิ๊วดำเล็กน้อยก็ได้นะคะให้มีคล้ำๆนิดนึง จบด้วยตัวพริก ชี้ฟ้าแดงอะนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะเราผัดตัวหมี่ผัดกระเฉดเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาใส่จานเสิร์ฟกัน วันนี้เมื่อกี้ชิมรสชาติเราจะค่อนข้างจัดจ้านนิดนึงนะคะคืออย่างที่บอกถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ลดปริมาณลงได้ เราก็คีบมานะคะ เนี่ยนะคะแล้วทีนี้เราก็มีผักหรืออะไรตัวผักกระเฉดเราก็มา โรยตรงข้างหน้าอีกทีนึงนะคะ พร้อมด้วยเมื่อกี้มีกุ้งเดี๋ยวเขาจะไม่เห็นตัวกุ้งเราซะก่อน มี ตัว พริกนะคะ อีกเล็กเหมือนกับ พริกชี้ฟ้าแดงเราก็มาโรยหน้าอีกเล็กน้อย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมี่ผัดผักกระเฉด ก็ไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับเมนูนี้ยังไงคุณผู้ชมลองเอาไปทำดูนะคะเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะที่ foodtravel.tv วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ